ครับมาต่อกันที่ข้อที่ 28 นะครับ ให้ตารางมาเนาะในบริษัท 2 บริษัทที่บริการแท็กซี่อยู่ บริษัท A เนี่ย คิดค่าโดยสารทันที 30 บาทเมื่อขึ้นรถนะครับ ก็เหมือนแท็กซี่บ้านเราเนาะแล้วก็ เก็บกิโลละ 7.5 บาทนะครับ จะนั่งไปไกลแค่ไหนก็ว่าไปเนาะ เขียนออกมาเป็นสมการได้เป็น เนื่องจากว่านี่มันเป็นค่าคงที่เนาะเป็น ถ้าจะไปเปรียบเทียบกับเรื่องที่ใกล้เคียงกันคือเรื่องต้นทุนเนาะในตอนนั้นที่ทำไปนะครับว่า มันจะต้นทุนจะแบ่งเป็น2แบบนะคือต้นทุนคงที่กับต้นทุนที่แปรผัน อันเนี้ยเหมือนเป็นค่าบริการที่คงที่ส่วนอันเนี้ยเป็นค่าบริการแปรผัน ก็จะ ค่าบริการรวมก็เกิดจากค่าบริการคงที่30บวกกับแปรผันอีก 7.5 แปรผันกับอะไรแปรผันกับระยะทาง x หน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับ บริษัท B คิดค่าโดยสาร60 บาท สำหรับการเดินทางที่ไม่เกิน5กิโลเมตรก็คือจะ1 2 3 4 5กิโลเมตรเนี่ย คิด60 บาททั้งหมดนะครับไม่ว่าจะไกลแค่ไหนแต่ถ้าเกิน คิดค่าเกินกิโลละ6บาทก็คือ60เนี่ย60 บาทเดิมนั่นแหละแต่ว่าเกินไปกี่กิโลก็เพิ่มเข้าไปก็จะเป็น6บาทต่อ1กิโลคือ x นะครับ x คือระยะทางที่เกินไปเนาะ อ๋อไม่ใช่6เพื่อให้ ต้องเป็น x ลบกับ5ครับ เนาะเพราะว่าเอาแค่ส่วนที่เกินไปไปคิดค่าบริการส่วนเกินตรงนี้เนาะ ไม่ได้เอาระยะทางทั้งหมดมาคิดนะครับ ก็จะได้ว่าในกรณีที่มันมากกว่า5กิโลเมตรเนี่ย ก็จะเป็น60 บาทกับส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาก็เป็น6คูณกับ x ลบ5เนาะ อันนี้คือระยะที่เกินขึ้นมา ก็จะได้ออกมาเป็น 6x บวก30นะครับ ข้อใดถูกบ้างข้อ28แล้วก็กำหนดตามที่โจทย์บอกเลยเนาะให้ x เป็นระยะทางทั้งหมดนะครับ ในกรณีของแท็กซี่บริษัท B เนี่ยจะได้เขียนออกมาเป็นฟังก์ชันค่าบริการได้อย่างนี้นะครับก็คือแยกเป็นเงื่อนไขกรณีที่ x น้อยกว่าเท่ากับ5ก็คือไม่เกิน5กิโลเมตรเนาะ ซึ่งเราก็ทำการวิเคราะห์มาแล้วว่ามันจะได้60 บาทนะครับนี้ถูก กับกรณีที่มันเกินมากกว่า5กิโลเมตรเนี่ยเราก็คิดสมการเรียบร้อยแล้วด้วย ซึ่งตรงกันอันนี้ก็ถูกนะครับ สำหรับทุกการเดินทางที่มีระยะทางไม่เกิน5กิโล A เนี่ยจะถูกกับ B เสมอ กรณีไม่เกิน5กิโลนะ เนื่องจากว่าของ A เนี่ยมันไม่ได้แบ่งย่อยเป็นกรณีเนาะก็เอา5กิโลไปใส่ในสมการที่เราเขียนไว้ได้เลย นะครับก็จะได้ 67.5 บาทเนาะ ส่วนของ B 60 บาทนะครับ เนาะไม่ต้องคิดเลยไม่เกิน5โล 67.5 มันแพงกว่านะครับในกรณีก็ผิดเนาะ สำหรับทุกการเดินทางที่มากกว่า 5 โลเนี่ย B จะถูกกว่า A เสมอ เกิน 5 โล B ถูกกว่า A นะครับ เราก็คิดสมการมาเรียบร้อยแล้วเช่นเคยนะครับว่า ในกรณีที่เกิน 5 กิโลเมตรเนี่ย ค่าโดยสารของ B ก็จะเป็นเท่านี้ ค่าโดยสารของ A ก็จะเป็นเท่านี้ เราก็จับตั้งตามที่โจทย์บอกเลยก็คือ B มากกว่า A นะครับ เอ้ย B ถูกกว่า A B น้อยกว่า A นะครับ 6x บวก30เนี่ยจะน้อยกว่า 30 บวกกับ 7.5 ครับ ก็จะเห็นว่า 30 ตัดกันได้เนาะ ก็จะได้ว่า 6x เนี่ยน้อยกว่า 7.5x ซึ่งดูถึงตรงนี้เราก็ รู้แล้วนะครับ เราอาจจะตัด x เพิ่มด้วยก็ได้อะ เพื่อให้เป็น 6 น้อยกว่า 7 เนาะ 6 น้อยกว่า 7 จริงไหม 6 น้อยกว่า 7 เสมอนะครับ ไม่ว่า แสดงว่า ทุกการเดินทางที่มากกว่า 5 เนี่ยจริงไหม จริงเนาะ เพราะ 6 น้อยกว่า 7 เสมอ แสดงว่าไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยสำหรับทุกการเดินทางได้เลยนะครับ ก็จะเป็นข้อกอไก่ขอควายนะตอบข้อ 3 นะครับ ข้อที่ 19 บริษัท C ต้องการเข้ามา ให้บริการอีกบริษัทหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็คือมีบริษัท A กับ B เนาะ ทีนี้มี C อีกเพิ่มเข้ามาแล้ว โดยให้บริการเฉพาะลูกค้าที่ไม่เกิน 30 กิโลเมตร โดยที่มีฟังก์ชันค่าบริการเป็นอย่างนี้นะครับ x ก็คือระยะทางทั้งหมดเช่นเคย ส่วน A กับ B เนี่ยยังไม่รู้ค่านะครับ แต่โจทย์ให้เงื่อนไขมาว่า ไม่ใช่เงื่อนไขสิ ให้ค่าเริ่มต้นมานะครับ เพื่อที่ให้เราเนี่ยไปนำไปหาค่าคงที่พวกนี้เนาะ ให้สมการเบื้องต้นมานะ โดยที่เขาคำนวณมาแล้วนะครับว่า ถ้าระยะทางทั้งหมดเป็น 2 กิโลเมตรเนี่ย จะมีค่าโดยสาร 65 บาท แล้วก็ 26 กิโลเมตรเป็น 105 บาท สิ่งที่เราต้องทำก็คือนำตัวเลขพวกนี้ไปแทนในสมการนะครับ เพื่อที่จะหาค่าไอ้2ตัวแปรที่เหลือออกมา ซึ่งโจทย์เขาก็ให้มา 2 ข้อความก็ได้เป็น 2 สมการพอดี แก้ได้อยู่แล้วนะครับ นะก็ไม่รอช้าพาที h ของ x ในข้อนี้ของเราเป็นอะไร เป็น 2 กิโลเมตรนะก็เป็น h 2นะครับ แทน x ด้วย 2 เนาะ จะได้ค่าออกมาเป็น 65 นะครับ เราก็แทน x ด้วย 2 เข้าไปก็จะเป็น a log ของ2บวก1บวกกับ b เนาะ เท่ากับ 65 นะครับ ออกมาอย่างนี้ เนาะ เป็นสมการที่ 1 ต่อไปถ้าเป็น 26 อ่ะ 26 กิโล จะได้ค่าโดยสาร 105 บาท ก็แทน x ด้วย 26 นะครับ ทีนี้เนื่องจากว่ามันติดล็อกอยู่ แต่ว่า เราสามารถทำให้หน้าตามันเหมือนกันได้ อันนี้เป็นล็อก 3 อันนี้เป็นล็อก 27 แต่ว่าเราสามารถทำให้มันเหมือนกันได้ โดยที่ 27 มันคือ 3 ยกกำลัง 3 เนาะ 3 3 9 9 3 27 นะครับ แล้วเราก็รู้สมบัติของล็อกว่า a log ของ 3 กำลัง 3 เราสามารถตบเลขชี้กำลังลงมาข้างล่างเป็น 3a ล็อกของ3ได้เนาะ ได้เป็นสมการที่2นี้นะครับ เราก็ทำการกำจัดตัวแปร b เลย โดยการเอาสมการที่2ลบสมการที่1เพื่อให้ b หายไปนะครับ ส่วนล็อกเนี่ยเราก็สามารถดึงตัวร่วมออกจากกันได้เนาะ เพราะว่าเป็นล็อก3เท่ากัน นะครับ ก็จะกลายเป็น ล็อก3มีเหมือนกันเนาะ ก็ลบกันแค่เฉพาะตัวแปรข้างหน้านะครับ 3a ลบ a ก็จะได้เป็น 2a แล้วก็ล็อก3เนาะ มันเหมือนกับการเอา 2x ลบ x นั่นแหละครับ มันมี x เหมือนกันน่ะ เนาะ ก็เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาลบกัน2ลบ1อันนี้ก็เหมือนกัน ล็อก3ล็อก3มีเหมือนกัน ก็เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาลบกัน เป็น 3a ลบ a แล้วก็ล็อก3นะครับ แล้วก็ตัดกันชึบๆ20 ก็จะได้ a เท่ากับ20หารด้วยล็อก3เนาะ เห็นอย่างนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่า เอ้ย โห ล็อก ปกติมันก็ทุเรศอยู่แล้ว ล็อกไปตัวเป็นตัวส่วนอีก เนาะ แต่เราอย่าลืมว่า a เนี่ย เราไม่ได้เอามาใช้ได้เลย เราจะต้องเอาไปแทนในสมการของเรา ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีล็อกที่อยู่ข้างบนอีกอะ เดี๋ยวมันก็ตัดกันได้นะครับ ไม่ต้องห่วง เราก็นำไปแทนในสมการที่1 หรือ2ก็ได้นะ ต้องได้ค่าเท่ากันนะ ลองเอาไปแทนใน2ดูก็ได้ เอามาแทนในสมการที่1แล้ว เพื่อหาค่า b ออกมา ก็จะได้ค่า b ออกมาเป็น45นะครับ เห็นว่าล็อก3กับล็อก3ตัดกันได้ โจทย์ถามว่า กุ๊กเนี่ยเดินทางไปทำงาน8กิโลเมตร ขาไปนั่งรถ A ขากลับนั่งรถ C ใช้เงินทั้งหมดกี่บาทครับ ก็ไม่ยากนี่ เพราะว่าเรารู้ ฟังก์ชัน ค่าบริการของทั้ง A และ C แล้ว ในตัวแปรของระยะทาง x เขาก็ให้มาแล้ว ก็หาได้เลยนะครับ ย้อนกลับไปดูหน่อย ของ A ของเราเป็น 30 บวก 7.5x เนาะ เราก็เอา 8 มาแทน ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็น 90 บาท ส่วนของ C เราก็เอา 8 ไปแทนใน x เนาะ ก็จะได้ A ของเราก็คือ 20 ส่วนล็อก3ล็อกกับ 8 บวก 1 เนาะ ซึ่งมันได้ 9 ใช่ไหม 9 เนี่ย เราจัดรูปเพื่อให้ล็อก3ข้างบน ล็อก3ข้างล่างมาตัดกันได้ ก็เปลี่ยนเป็น3กำลัง2แล้วก็ตกกำลัง2ลงมา เนาะ ไม่มีอะไรมาก ก็จะได้มาเป็น 85 เนาะ บวกกันได้ 175 ต่อข้อ 4 ครับ ข้อสุดท้ายแล้ว ให้วงรี E มี F1 F2 เป็นโฟกัส วงรี E คือวงรีนี้ 1 F2 โดยที่วงกลม C คือวงกลมนี้ มีจุดศูนย์กลางเป็นจุด F1 ของวงรี E วงกลม D มีจุดศูนย์กลาง อยู่บนวงรี E ก็คืออยู่บนนี้ จุดศูนย์กลางอยู่บนนี้ อยู่ตรงนี้ โดยที่ วงกลม R เนี่ยสัมผัสกับจุด F2 จุดโฟกัสของวงรี แล้วก็ไปสัมผัสกับวงกลม C ด้วยที่จุด S ตรงนี้ นะครับ โดยที่ให้ระยะมา 2 ระยะนะก็คือระยะระหว่างจุด F1 F2 แล้วก็ระยะของ รัศมี ถามว่าแกนโทเนี่ยยาวกี่หน่วย แกนโทก็คือ 2b เนาะ ถ้าเป็นแกนเอกก็จะเป็น 2a นะความยาวแกน นั่นหมายความว่าเราต้องหา b ให้ได้ก่อน โดยวิธีการหา b เนี่ย คือเราจะต้องรู้อย่างน้อย 2 ตัวแปรเพื่อเชื่อมด้วยสมการ a ยกกำลังสอง อันนี้คือสมการคีย์หลักของ ไฮเปอร์โบลา พาราโบลา วงรีเลย นะครับ พาราโบลาไม่เกี่ยว ไฮเปอร์โบลากับวงรีเนี่ยจะต้องใช้สมการนี้เสมอ ซึ่งมันเป็นสมการที่สำคัญมาก เพราะมันจะทำให้เรารู้ 2 ตัวแปรปุ๊บแล้วอีกตัวแปรหนึ่งก็จะรู้ไปด้วยนะครับ ข้อนี้นะครับจะใช้สมบัติของวงรีเนาะ ก่อนอื่นเรามาวิเคราะห์ก่อนว่า เราจะทำให้ระยะที่เรารู้เนี่ย ไปสัมพันธ์กับระยะที่เขาให้มาได้ยังไง เนาะ ระยะที่เรารู้คืออะไรระยะที่เรารู้คือระยะนี้ครับ เรารู้ว่า ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันคือรัศมีของวงกลม R เท่ากันวงกลม D วงกลม D วงกลมนี้ มันคือรัศมีเหมือนกันดังนั้นระยะตรงนี้ต้องเท่ากัน ยังไม่พอ จุดโฟกัสเป็นจุดที่สำคัญ ของพวก ภาคตัดกรวยอยู่แล้ว ดังนั้นมันก็ต้องมี something อะไรบางอย่างกับจุด R แน่ๆเพราะว่ามันไปชนกับโฟกัสมันต้องมีบางอย่างในระยะตรงเนี้ย ซึ่งเรารู้ว่า วิธีจำเนี่ยให้เราจำว่ามันคือพุงเนาะมันคือพุงของวงรี พุงของมันเนี่ยจะรัดที่รอบสะดือเนาะ ซึ่ง ความยาวของพุงเนี่ยผ่านแกนว่าวัดว่าอ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า ลาตัสเรกตัม หรือว่าพุงของมันเนี่ย ลาตัสเรกตัมของวงรีจะมีค่าเท่ากับทั้งแกนนี้นะ ความอ้วนของมันทั้งหมดเลยนะ 2b ยกกำลัง2ส่วน a อันนี้คือความยาวลาตัสเรกตัม แต่สิ่งที่เราใช้แค่ครึ่งเดียวใช่ไหมแล้วก็หาร2ซะ ก็จะได้ b กำลัง2ส่วน a เป็นระยะตรงนี้ ซึ่งก็คือระยะตรงนี้ด้วยนะครับ ใช้ไม่ใช้เดี๋ยวค่อย เนาะ ซึ่งผมบอกว่า ตอนแรกผมก็เริ่มคิดจากตรงนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เห็นชัดสุดอะว่า2อันนี้ระยะเท่ากันเนาะ แล้วก็ตรงนี้ไปชนกับโฟกัส เนาะ แต่พอคิดออกมาปรากฏว่าไม่ต้องใช้ก็คิดได้นะครับ ก็เขียนเอาไว้ก่อน นะ เพราะว่ามันไม่มีใครวิเคราะห์หาคำตอบได้เลยทันทีหรอก นะ ถัดมาสิ่งที่เรารู้นะครับ สิ่งที่เรารู้ก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์เขาเน้นด้วยเนาะ ก็คือเขาเน้นเรื่องรัศมีตรงนี้มา ให้ระยะมาเลย มันต้องใช้อะไรสักหน่อยสิ มันจะเชื่อมยังไงกับไอ้รูปฝั่งนี้ กับไอ้ระยะตรงนี้เนาะ เพราะมัน วงใหญ่กับวงเล็กมันจะไปเชื่อมกันยังไง นะครับ
ยัง
จุดที่เป็นจุดเชื่อมที่เห็นได้ชัดที่สุดคืออะไร
นี่กูเปิดรีวิวช่อง
คือจุดนี้ครับ เชื่อมติดกันเป็นก้อนเดียวเลยเนี่ย เห็นไหม ที่จุด S เนี่ย วงกลม D กับวงกลม C มันเชื่อมเป็นจุดเดียวกัน ซึ่งมันจะต้องมี something อะไรสักอย่าง
ถ้าเกี่ยวช่องหมู86อะ แค่ไม่มีเสียง
การที่
ให้เราแบบฟังสนุกสนุกอะ
เส้นนี้เป็นเส้นรัศมีได้ เขาไม่ได้บอกเราเป็นเส้นรัศมี แต่ว่าเขาบอกมาว่าไอ้วงกลม D ตัวเนี้ยมันไปสัมผัส กับวงกลม S ซึ่งการที่มันสัมผัส คำว่าสัมผัสคือ เส้นสัมผัสของวงกลมมันจะต้องตั้งฉากกับเส้นรัศมีเสมอ ดังนั้นถ้ามันสัมผัสกับตรงนี้
แม่งสปอนเซอร์ได้ทุกอันอะ
มันก็ต้องตั้งฉากกับ
มาเยอะ
ตรงนี้
แม่งผูกขาดฟิวเจอร์
มันก็ต้องตั้งฉากกับรัศมี
ดีพี
ถ้าวาดรัศมีออกมา
โรเล็กมีหมด
ซึ่ง เนื่องจากว่าไอ้เส้นสัมผัสเนี่ยมันก็เป็นเส้นวงกลมอีก มันเหมือนว่า D ถูก C สัมผัส
ไม่ไหว
แต่ถ้าไปมองในมุม C C มันก็ถูก D สัมผัสเหมือนกัน เหมือนคนสองคนสัมผัสมือกันนะ มันก็โดนมือกันทั้งคู่ถูกไหม แสดงว่าอันเนี้ยก็เป็นเส้นสัมผัส ที่จะต้องตั้งฉากกับวงกลม C ด้วย ซึ่งอย่างที่บอกไป ถ้ามันตั้งฉาก ลากไปเนี่ย มันก็จะต้องไปเจอกับจุดศูนย์กลาง เพราะว่ามันตั้งฉากกับเส้นนี้เรียกว่าเส้นรัศมีนะ ซึ่งรัศมีวัดจากจุดศูนย์กลาง นั่นหมายความว่า ไอ้เส้นรัศมีตรงเนี้ยของวงกลมเล็กกับเส้นรัศมีอันนี้ ของวงกลมใหญ่ มันอยู่ในแนวเดียวกัน เห็นไหม มันอยู่ในแนวเดียวกัน เส้นนี้ กับเส้นนี้ จากการที่เรารู้ว่าตรงนี้มันสัมผัสซึ่งกันและกัน แล้วมันจะตั้งฉาก วิ่งไปหาตรงกลาง นะ จากนั้นครับ ถึงจุดเชื่อมที่จะเอาไอ้เลข128มาใช้แล้ว ตรงนี้คือ RD นะ ตรงนี้ก็ RD ด้วย เรายังไม่รู้ระยะตรงนี้นี่ เรารู้ตรงนี้ว่าคือ RD แต่เรายังไม่รู้ระยะตรงนี้ รู้ได้ยังไงนะครับ ใช้สมบัติของวงรีที่ว่า ถ้าเรารู้ระยะด้านหนึ่งอ่ะ เราจะต้องรู้ระยะอีกด้านหนึ่งเสมอ เพราะว่า จากจุดใดๆบนวงรีลากไปจุดโฟกัส 2 จุดเนี่ย ระยะรวมจะต้องได้ 2a เสมอใช่ไหม ก็จะได้ว่า 2a เท่ากับ f1r ที่เราจะหาบวกกับ f2r หรือก็คือ rd นะ ก็จะได้ว่า f1r 2a ลบ rd เป็นเส้นสีเขียวตรงนี้ ซึ่งได้แล้ว เรารู้ระยะทั้งหมดนี้แล้ว เราก็จับเท่ากับ 128 เลย ก็จะได้ว่า 2a ลบ rd บวก rd เท่ากับ 128 ก็จะได้ว่า a เท่ากับ 64 เนาะ a เท่ากับ 64 นะครับ อย่าลืมนะ จุดหมายของเราคือต้องหาตัวแปร b ซึ่งการหาตัวแปร b ได้ส่วนใหญ่แล้วจะต้องรู้ c กับ a เราเชื่อมกันด้วยสมการ a กำลังสองบวก a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองนะครับ หา c ต่อ c นี่ชัดมาก c เป็นระยะจากศูนย์กลางไปโฟกัสเนาะ คือระยะตรงนี้คือ c แต่เนี้ยเขาให้มา 2c คือระยะยาวนี่เลย 2c เท่ากับ32 c ก็เท่ากับ16ครับ จับยัดเข้าสมการนี้หา b ได้ 16 รูท 15 เนาะ ก็จะได้ความยาวแกนโทคือ 2b เป็น 32 รูท 15 ตอบข้อ 3 นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ใกล้จบแล้ว สู้ๆแฮม เหลืออีก 15 ข้อ โอเคครับ